สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องนะคะสำหรับไอเทมตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาในวันนี้นะคะสำหรับไอเทมในวันนี้นั่นเป็นของแบรนด์แดน Innisfree นะคะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าไปถามเพื่อนสาวคนสวยที่ชื่อว่าอาร์ตี้มาแล้วนะคะนางบอกว่าเจ้าตัวนี้เจ้าแบรนด์นี้นะคะชื่อว่า Innisfree นะคะ สำหรับที่ได้มาวันนี้นะคะ เป็น ได้มาจากที่เมกะบางนา แบรนด์นี้เพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่เมกะนะ ก็เลยได้มาแล้วก็มีพวกโปรโมชั่นนะคะคือซื้อ300 บาท ก็จะได้สมัครสมาชิกฟรีแล้วก็ได้เป็นตัว อันนี้แถมมานะคะแล้วก็มีเป็นโปสเตอร์ของเกาหลีแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะปกติไม่ค่อยได้ใช้แบรนด์เกาหลีเท่าไหร่แต่ว่า เห็นมาเปิดใหม่ก็เลยลองดูเพราะว่าเพื่อนเรานางเป็นติ่งเกาหลี ชอบโฆษณาของเกาหลีให้ฟังอยู่บ่อยๆก็เลยไหนๆก็มีโปรโมชั่นแล้วก็เลยลองจัดมานะคะสำหรับ ไอเทมที่ไปได้มา เป็นมาร์กหน้าทางนั้นเลย นะคะ รู้สึกว่ามาร์กหน้าเขาน่ารักมาก เป็นแบรนด์แลดูแบบว่าเป็น natural มากๆนี่BA บอกว่าหน้าเราเป็นหน้าแบบว่าเหนื่อยล้า ก็จะต้องใช้เป็นตัวชาเขียวในการมาร์กหน้าอันนี้จะเป็นตัว ชาเขียวนะคะสำหรับ คนที่ผิวหน้าเหนื่อยล้า นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นมาร์กหน้าทาทิ้งไว้ให้ทั่วเอา ผิดด้านเขาบอกว่าทาทิ้งไว้ให้ทั่วใบหน้า 10-15 นาที นะคะ ตัวต่อไป อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็น โวคาโนนะคะ อะไรนี้เป็น เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อไอตัวนี้เป็นตัว เขาบอกว่ามันเป็นตัวแอปริคอต อันเดิมอีกแล้วคือที่เราเคยรีวิวไปว่าไอตัวแอปริคอตของ Yves Rocher ที่ว่ามันเป็นตัวสครับหน้ามันดีแล้วไอแบรนด์นี้มันก็มีตัวแอปริคอตเราก็เลยเอามา อันนี้เราลืมอะว่ามันช่วยอะไร ให้ผิวหน้าใสมั้งไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นตัวแอปริคอต แล้วก็ หน้าใสนี่เราถาม BA มาหน้าใสจะอันนี้จะเป็นตัวข้าวมาร์กหน้านะคะ นี่ ทั้งหมดนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรมาร์กหน้าหมดเลยเพราะว่าเราชอบมาร์กหน้าแต่ไม่ค่อยชอบมาร์กหน้าที่มันเป็นแผ่น ต่อมาสำหรับเป็น ของแถมนะคะที่ได้มานี้ยังไม่ได้แกะเลยแล้วเราจะมาแกะกันเลย มีข้างในมีอยู่3ชิ้นนะคะ ตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวแรกคือตัวนี้ อันนี้เราไม่รู้มันคืออะไร เขาบอกว่าเป็น Innisfree Green Tea Seed Serum นะคะ นี่ ข้างหลังเขา บอกว่า ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ใช้ทาเพื่อบำรุงผิวหน้า แค่นั้น <laughs> ทาตัวไหนล่ะเนี่ย ตัวต่อมาเป็นตัว นี้ สีส้มๆ Innisfree Super Volcanic Pore Clay Mask เป็นมาร์คพอกผิวหน้านะคะ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขอโทษ อันนี้คือ Orchid Enrich Cream นะคะ เป็นตัวครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เมื่อกี้บอกผิด ไอตัวเป็น พอกหน้าจะเป็นตัวนี้ Super Volcanic Pore Clay Mask นี่ไอตัวเนี้ยเราไปดูที่ช็อปมา เขาบอกว่า มันสารสกัดมาจาก สารสกัดจากภูหินภูเขาไฟ มาจาก ที่ เชจู เกาะเชจูหรืออะไรสักอย่างเราไม่ค่อยสันทัดเรื่องพวกเกาหลีเราก็เลยไม่ค่อยรู้อันเนี้ยนี่มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ คือไซส์จริงน่าใช้มากเลย ได้ของฟรีมาก็เลยเดี๋ยวลองใช้ของฟรีก่อน อันนี้เป็นครีมบำรุงผิวหน้า กลิ่นหอมดีนะ ต้องลองใช้ก่อน ถ้าดีก็ค่อยว่ากัน ถ้าไม่ดีก็ไม่เอาแล้วนะ ส่วนตัวต่อไปเป็น Innisfree It's Real Squeeze Mask เป็น Green Tea นะคะ ตัวนี้ก็แถมมาเหมือนกัน เขาบอกว่าเจ้า Green Tea เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของผิวเหนื่อยล้า เราก็เลยเอาตัวนี้มาแถมมา ส่วนต่อไปที่เพื่อนเราชอบมากๆเลย แต่เรารู้สึกว่ามันก็ธรรมดาก็คือโปสเตอร์ของเกาหลี ลืมชื่ออ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร เราไม่ค่อยรู้จักเกาหลี เดี๋ยวลองเปิดดูเลยแล้วกัน จริงๆเพื่อนเราแอบตอดมาว่าถ้าเราไม่รู้จักก็เอาโปสเตอร์ไปให้นางก็ได้นะ เนี่ย คนนี้ แต่เราไม่รู้จักนะว่าคือใคร เขาบอกว่าชื่อลีมินโฮ <laughs> เนี่ยเราว่าเราจะตอนแรกเราว่าเราตอนแรกเราจะให้เพื่อนแหละแต่ทีนี้เรารู้สึกว่าไอ้ฝาผนังห้องน้ำมันยังว่างอยู่เราก็เลยว่าจะเอาไปติดห้องน้ำ เผื่อว่าจะจินตนาการว่านางกำลังดูเราอาบน้ำอยู่อะไรอย่างนี้แต่รู้สึกเฉยๆกับ นักแสดงคนนี้ เพราะว่าไม่ค่อยไอ้นี่เรื่องเกาหลีเท่าไหร่แต่ว่าเราจะไม่ให้เพื่อนหรอกเราจะเอาไป ไว้ในห้องน้ำเอาไปติดเป็นโปสเตอร์ ผนังห้องน้ำมันว่าง วันนี้ก็มี เขาเรียกอะไร มีของที่จะมาเปิดกล่องก็แค่นี้นะคะสำหรับค่าเสียหายประมาณ ไม่แพงไม่แพงทั้งหมดเนี้ย370 บาท เราก็ถือว่ามันคุ้มนะเพราะว่าก็ได้ของฟรีมาเยอะแยะมากมาย ก็คุ้มอยู่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้เราบอกผิดนะตอนต้นคลิปก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่เราบอกว่ามันเป็นตัวแอปพลิคอตที่ว่าเราบอกว่ามันน่าใช้คือมันไม่ใช่คือมันเป็นตัวโคลนมาร์กหน้าจากภูเขาไฟไอ้ตัวแอปพลิคอตอะคือเราตอนแรกเราจะซื้อมานั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราอะซื้อมาเยอะแล้วและไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโคลนมาร์กหน้าที่มันช่วยเรื่องของรูขุมขนเขาบอกว่าช่วยทำความสะอาดรูขุมขนเนี่ยใช่นั่นแหละเราจำได้แล้วเมื่อกี้เราบอกผิดโอเคค่ะงั้นเราขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เราบอกผิด